แต่ถ้าเล่งถึงสถานที่ทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่เนี่ยนะก็คงคุ้นชินกับคำว่าท่งเซียเซี่ยงตึงหรือว่ามูลนิธิมิตรภาพสามัคคีเนี่ยนะคะพอทุกวันเนี่ยนะก็จะมีประชาชนพระครอบครัวนะคะเดินทางมาสักการะองค์เทพเจ้าแล้วก็ทำบุญกันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงนะคะก็ตั้งอยู่บนถนนสุภสารรังสรรค์ซอยเซใจกลางอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาภายในศาลค่ะจะมีเจ้าประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางเทพเจ้าจีนไม่ว่าจะเป็นในส่วนองค์หลวงปู่ไต้ฮงโจซือพระพุทธรูปรวมถึงองค์ท้าวมหาพรหมแล้วก็พระพิฆเนศนะคะเทนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นศูนย์รวมใจของชาวหาดใหญ่และก็พื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซียสิงคโปร์ก็ต่างเดินทางมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอย่างไม่ขาดสายนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลค่ะก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงยังเปิดรับทำบุญลงศพบริจาคยาเพื่อสร้างกุศลเสริมสิริมงคลให้กับผู้มีจิตศรัทธาค่ะ
อืม
ซึ่งทางมูลนิธิก็จะนำรายได้นะคะไปช่วยเหลือการกู้ชีพกู้ภัยให้กับประชาชนผู้ประสบอุบัติเหตุได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติหรือว่าต้องการความช่วยเหลือจากเหตุฉุกเฉินต่างๆค่ะขณะที่ประชาชนที่มากันเป็นครอบครัวก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าช่วงนี้ยังกังวลกับโควิด
ค่ะ
-19 ก็เลยไม่อยากจะไปเที่ยวไหนไกลวันนี้ก็มาขอพรให้ทุกคนแล้วก็ให้คนในครอบครัวนะคะมีสุขภาพที่ดี
อืม ค่ะ
มีโชคลาภมีการงานค้าขายรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยคลี่คลายโดยเร็วด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่โอต้องบอกว่านี่ที่นี้นะคะถือว่าเป็นใจกลางเมืองหาดใหญ่เทว่ามีสถานที่สำคัญหลายที่เลยนะคะลองฟังเสียงเลยค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะมาทำที่นี่สะดวกด้วยค่ะก็ฝากทุกๆคนนะคะว่าช่วงนี้ โควิดยังระบาดหนักอยู่ยังไงก็ ต้องช่วยกันดูแลตัวเอง ต้องใส่แมสเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือให้บ่อยๆค่ะ